สวัสดีครับ ทั่วไทย by โกดำวันนี้เราไปติดตามข่าวทั่วไทยมากมาย เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ
หนุ่มโสดวัย 42 ปี รับไม่ได้หลังแม่ตาย ยืนกอดโกศกระดูกแม่ ให้รถไฟชนดับอนาถ เมื่อวันที่ 3 มกราคม 2564 เวลา 20 นาฬิกา พันตำรวจตรีเอกพงษ์เดชพรหมลำ สารวัตรสอบสวนสภ.เมืองบุรีรัมย์ รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่การรถไฟบุรีรัมย์ว่า มีคนยืนให้รถไฟชนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ จึงประสานงานหน่วยกู้ภัยสว่างจันยาธรรม ร่วมตรวจที่เกิดเหตุ บริเวณทางข้ามรถไฟบ้านตะโกหมู่ 14 ตำบลบ้างยาง อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ ห่างจากสถานีรถไฟบ้านตะโกประมาณ 500 เมตร พบศพนายพดลชื่นอุลาอายุ 42 ปี เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ในสภาพร่างกายบอบช้ำทั่วร่าง นายสุกิจสนิทชัยอายุ 26 ปี เจ้าหน้าที่การรถไฟบุรีรัมย์กล่าวว่า ได้รับแจ้งจากพนักงานขับรถไฟว่ามีคนยืนขวางให้รถไฟชน ไม่สามารถบังคับรถให้จอดได้ทัน เพราะอยู่ในระยะกระชั้นชิด จึงประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ร่วมตรวจสอบ เบื้องต้นคาดว่าน่าจะเป็นการฆ่าตัวตาย ด้านนางสาววารถายาลำอายุ 32 ปี ญาติผู้เสียชีวิตกล่าวว่า น้าชายมีอาชีพรับเหมาก่อสร้าง ไม่มีครอบครัว ที่ผ่านมามีหน้าที่ดูแลแม่ที่ป่วยติดเตียงคนเดียวมาโดยตลอด ไม่ไปรับงานต่างจังหวัด เพราะเป็นห่วงแม่ เมื่อวันที่ 10 ธันวาคม 2563 แม่ของน้าชายได้เสียชีวิตลง หลังจากนั้น น้ามีอาการซึมเศร้า นอนกอดโกศกระดูกแม่ภายในบ้านทุกวัน สุดท้ายเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา น้าชายได้มาบอกกับตนว่าไม่ไหวแล้ว อยากจะตามแม่ไป จนล่าสุดวันที่ 3 มกราคม 2564 เวลา 16 นาฬิกา น้าชายได้ไปยืนขวางทางรถไฟบริเวณดังกล่าว แต่มีเจ้าหน้าที่ที่ตรวจคัดกรองโรคโควิด -19 ประจำหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ใกล้กันพบเห็น จึงเข้าไปห้ามแล้วพาไปส่งบ้าน ไม่คิดว่าน้าจะออกมาอีกครั้งจนรถไฟชนเสียชีวิตดังกล่าว เบื้องต้นตำรวจได้ส่งศพไปชันสูตรที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรัมย์เพื่อนำไปประกอบในสำนวนคดีต่อไป ขอขอบคุณภาพข่าวจากคุณธีรยุทธ์ชำนาญกอง ผู้สื่อข่าวจังหวัดบุรีรัมย์ พิจิตรผวาโควิด -19 ครูให้ผู้ปกครองกลุ่มเสี่ยง รับบุตรหลานกลับบ้าน โซเชียลกระหึ่มพบผู้ป่วยผลเป็นบวกอีก 3 ราย ที่โรงเรียนอนุบาลพิจิตรมีเด็กนักเรียน 2,069 คน ตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงป.6 และมีบุคลากรครูและพนักงาน 145 คน ซึ่งถือเป็นโรงเรียนอนุบาลประจำจังหวัดพิจิตร วันนี้ก่อนเที่ยงวัน เกิดความชุลมุนวุ่นวายที่ผู้ปกครองแห่กันมารับบุตรหลานกลับบ้าน เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 โดยดร.กมลสุมาลา ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลพิจิตรได้เปิดเผยว่า การที่เด็กต้องกลับบ้านกลางคันในวันนี้ สาเหตุสืบเนื่องจากในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ทางโรงเรียนได้คาดการณ์แล้วว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 จึงได้ออกกุศโลบายให้เด็กนักเรียนต้องเขียนเรียงความในหัวข้อเรื่องวันหยุดเทศกาลปีใหม่ ฉันทำอะไรและไปเที่ยวที่ไหนบ้าง โดยมีหัวข้อสอดแทรกคำถามที่จะบ่งบอกถึงปัจจัยในความเสี่ยงที่จะสัมผัสกับกลุ่มเสี่ยงของเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งก็ตรงกับสถานการณ์ของทางรัฐบาลที่ประกาศพื้นที่สีแดงกลุ่มเสี่ยง 28 จังหวัด
แจ้งให้ผู้ปกครองทราบว่าขณะนี้จากการสอบสวนไทม์ไลน์ของเด็กในช่วง 4 วันเนี่ย ในช่วง 4 วันเนี่ย
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
มีญาติหรือพี่น้องพ่อแม่บุคคลที่เกี่ยวข้องอยู่ใน 28 จังหวัด อยู่ใน 28 จังหวัดที่เป็นควบคุมสูงสุดนะครับ แล้วเราก็ขออนุญาตที่จะบอกว่า ขออนุญาตให้เด็กเนี่ยในกลุ่มควบคุมสูงสุดเนี่ยขออนุญาตให้เด็กกลับบ้าน เพื่อที่จะดูควบคุมโรคแล้วก็เดี๋ยววันจันทร์ถ้าไม่มีอะไรเนี่ยวันจันทร์ก็ค่อยกลับเข้ามาเรียนใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะสื่อสารมานะครับ สื่อสารให้เด็กผู้ปกครองได้มารับครับผม
โดยสรุปมีเด็กกลับบ้านประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ประมาณขณะนี้เด็กของเราเนี่ยเราคิดว่าขณะนี้ประมาณ 10% นะที่กลับจริงๆเนี่ยประมาณ 10% ที่เข้าไปเกี่ยวข้องอ่ะไม่เกิน 10% เกิดความไม่สบายใจเนี่ยอีกประมาณสัก 10% กลัวว่าลูกจะมีภาวะความเสี่ยงก็เลยเอากลับทั้งที่ยังไม่ได้ไปเกี่ยวข้องเลยอย่างเงี้ยนะก็มีเด็กส่วนนี้อยู่
แล้วกลับแล้วจะเรียนทันเหรอครับ
เรามีระบบอยู่ระบบของเราคือขณะนี้คือหนึ่งวันนี้เราให้การบ้านเรียบร้อยตั้งแต่เช้าแล้วสำหรับเด็กที่ไป อันที่สองพรุ่งนี้ถ้ายังเป็นสถานการณ์ยังเป็นแบบนี้ปุ๊บเรามีระบบการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ซึ่งผ่านห้องเรียนโทรทัศน์เพื่อการศึกษา เดี๋ยวที่คุณครูเขาจะจัดเป็น step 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 เองนะครับว่าพวกนี้จะเรียนของชั้นไหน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 นะครับ เป็นโปรแกรมที่ของในระบบ โรงเรียนที่เป็นระบบ ICT ของโรงเรียนครับ มาตรการข้างๆเนี่ยที่จะคุยกันในขณะนี้เนี่ย เหมือนกันครับขณะนี้ได้รับรายงานจากในโรงเรียนในสำนักเขตพื้นที่เนี่ยในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาพิจิตรเขต1เนี่ยในขณะนี้ก็ประสบปัญหาอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องให้กลับอย่างเงี้ยครับ
ในไลน์กลุ่ม
เราพบอยู่กลุ่มเสี่ยงเมื่อไหร่ เราก็ต้องให้เขามารับครับหนึ่งต้อง save เด็กให้ได้ก่อนครับเรื่องของเด็กสำคัญที่สุดครับเรื่องของสุขภาพอนามัยเพราะถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาจริงๆแล้วเนี่ย มันยากต่อการที่จะรับ เรารับไม่ไหวเพราะฉะนั้นเรา
ป้องกันดีกว่าแก้ไข
ป้องกันดีกว่าแก้ไขครับ เราถูกตำหนิเพราะว่าเราป้องกันดีกว่าเราถูกตำหนิเพราะการแก้ไข
ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าล่าสุดมีกระแสข่าวบนโลกโซเชียลว่าในเขตตำบลบางลายอำเภอบึงนาลางพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 จำนวน 3 ราย โรงพยาบาลส่วนตำบลส่งตัวมายังโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสะพานหิน ซึ่งผู้ป่วยทั้ง 3 รายมาจากจังหวัดกลุ่มเสี่ยงตั้งแต่วันก่อนเลือกตั้งนายกสจ.พิจิตรแล้ว แต่เพิ่งออกอาการป่วยจนต้องหามส่งโรงพยาบาลดังกล่าว แต่ยังไม่มีส่วนราชการที่เกี่ยวข้องออกมาแถลงอย่างเป็นทางการแต่อย่างใด ซึ่งเรื่องดังกล่าวผู้สื่อข่าวได้สอบถามไปยังนายรังสรรค์ตันเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรก็เพียงตอบสั้นๆว่าก็รู้ข่าวมาด้วยเหมือนกันแต่กำลังรอรายละเอียดจากนายแพทย์กมลกัญญาประสิทธิ์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดทำรายงานและส่งไทม์ไลน์ของผู้ป่วยทั้ง3รายนี้ ซึ่งเวลา 15 นาฬิกาของวันนี้สาธารณสุขจังหวัดพิจิตรจะเปิดแถลงข่าวกรณีดังกล่าวขอขอบคุณภาพข่าวจากคุณสิทธิพจน์ผู้สื่อข่าวจังหวัดพิจิตร ศรีสะเกษผวาโควิด -19 สั่งปิดโรงเรียนดังเปิดพร้อมกัน 11 มกราคม 2564 วันนี้ที่โรงเรียนกันทรลักษณ์วิทยาตำบลน้ำอ้อมอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ นายคณิตพันธ์จามรธัญวาสผอ.โรงเรียนกันทรลักษณ์วิทยาเปิดเผยว่า จากการที่ขณะนี้มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในประเทศไทย และมีการตรวจพบผู้ติดเชื้อมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และตามประกาศของศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 พบกลุ่มเสี่ยงในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยในด้านสุขภาพของนักเรียนและผู้ปกครอง อีกทั้งเป็นการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคดังกล่าวไม่ให้มีการแพร่กระจายในวงกว้างจึงประกาศหยุดเรียนเป็นกรณีพิเศษเป็นเวลา 5 วันตั้งแต่วันที่ 4 มกราคมถึงวันที่ 8 มกราคม 2564 และจะเปิดเรียนในวันที่ 11 มกราคม 2564 โดยในช่วงของการประกาศหยุดเรียน ให้จัดการเรียนการสอนผ่านสื่อออนไลน์ และจะดำเนินการสอนชดเชยตามจำนวนวันที่ประกาศหยุดเรียน หากมีการเปลี่ยนแปลงทางโรงเรียนจะแจ้งให้ทราบต่อไป ขณะเดียวกัน โรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์ โรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัย โรงเรียนสตรีสิริเกศ โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษ และโรงเรียนอนุบาลวัดพระโต ก็ได้มีการประกาศหยุดเรียน ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 10 มกราคม 2564 และจะทำการเปิดทำการเรียนการสอนในวันที่ 11 มกราคม 2564 ขอขอบคุณภาพข่าวจากคุณสิริเกตหมายสุข ผู้สื่อข่าวจังหวัดศรีสะเกษ กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีออกช่วยเหลือผู้ประกอบการอาหารทะเล สร้างความมั่นใจให้พี่น้องประชาชนจังหวัดหนองคาย พันเอกเลวัฒน์จิรเดช ผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 21 หน่วยปกติกรมทหารพราน 22 ออกช่วยเหลือผู้ประกอบการอาหารทะเลในพื้นที่จังหวัดเลย โดยมอบหมายให้ร้อยเอกพิสิทธิ์ชัย ชัยคำมิ่ง ฝอ5 เฉพาะกิจทหารพราน 21 พร้อมเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ออกช่วยเหลือรับซื้อกุ้งและอาหารทะเลจากพี่น้องผู้ประกอบการค้าอาหารทะเล ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ระลอกใหม่ ในพื้นที่จังหวัดเลย เพื่อเป็นการช่วยเหลือและบรรเทาปัญหาและสร้างขวัญกำลังใจให้กับพี่น้องผู้ประกอบการ ตลอดจนสร้างความมั่นใจให้พี่น้องประชาชนในการบริโภคกุ้งสดและอาหารทะเล ขอขอบคุณภาพข่าวจากฤาษีลบปวีนา ผู้สื่อข่าวจังหวัดหนองคาย
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนช่วยกันหาที่ขายกุ้งให้กับเกษตรกร สมาคมสื่อเกษตรจับมือกับมก.บางเขน 2 วันขายได้ 5-6 ตันนะ <laughs> จะบอกให้
เพื่อผู้ผลิตและผู้บริโภค
เราทำได้
สาวนากุ้งมันยุ่งจริงนะพี่จ๋าไม่มีเวลาแต่งหน้าตามาเข้ากลุ่ม
เพื่อให้เกษตรกรยืนได้
เราทำแล้ว
ทำแล้ ว
ตลาดกุ้งเกือบหยุดนิ่งเพราะพิษโควิดดังข่าว สมาคมสื่อมวลชนเกษตรแห่งประเทศไทย และมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน จึงจับมือกันเปิดพื้นที่ขายกุ้งหลายชนิดขึ้นภายในมก.เกษตรบางเขน ในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาด
ทำให้สังคมนี้ปลอดโรคปลอดภัยมีอาหารบริโภคใช่ไหมครับ
29 และ 30 ธันวาคม 2 วันที่ผ่านไปปรากฏว่าผู้บริโภคทราบข่าวต่างพากันหลั่งไหลไปเข้าคิวซื้อกุ้งกินกันอย่างเนืองแน่นจนกุ้งที่เตรียมมาไม่พอขาย
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โดยท่านอธิการบดีทำเรื่องของการช่วยเหลือฟาร์มกุ้งให้กับเกษตรกรท่านก็ยินดีเราดีใจที่ทุกท่านไม่กลัวกุ้งไม่กลัวการรับประทานสัตว์น้ำทานที่ถูกต้องคือทำให้ปรุงสุกก่อน
ผู้ประกอบการเลี้ยงกุ้งคือเกษตรกรพอใจที่มีตลาดขาย
งานนี้ทำให้พี่น้องเกษตรกรมีที่จำหน่ายและผู้บริโภคก็ได้กินกุ้งสด
อันดับแรกเลยเนี่ยขอขอบคุณสื่อมวลชนที่เห็นความเดือดร้อนสื่อมวลชนต้องบอกว่าเป็นพญาเหยี่ยวหรือนกอินทรีเลยที่เห็นความเดือดร้อนกระจายขอบออกมาเราได้ภาครัฐ เริ่มมองว่าอ้าวเขาก็มีเดือดร้อนแบบนี้หรืออันที่สองประชาชนเริ่มรู้ว่าอ้าวเราต้องช่วยกันผมขายที่ราชบุรีอ่ะประจวบคีรีขันธ์ยังมาเลย วันนี้ผมมาที่มหาลัยเกษตรเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะตามมาจากสมุทรปราการมาช่วยเกษตรกร
ช่วยกันยามนี้
ใช่ครับปกติไซส์เนี่ยประมาณ 600-700 บาท
ครับ
นะครับวันนี้แค่420 บาท
โอ้ครับสุดยอด
นะครับ
เนาะ
ผู้บริโภคชอบใจที่ได้กินกุ้งสดจากมือเกษตรกรแถมราคาถูก
สุขใจกะไรนี่ได้มาที่นี่มาซื้อกุ้งกันสนุกกันนะสนุกสุขสันต์บริโภคกุ้งกันช่วยเกษตรกรอันนี้แน่นอนนะครับ แต่ ถือว่าท่านเนี่ย ได้ช่วยพี่น้องเกษตรกรด้วยนะ การบริโภคของเราทำให้พี่น้องเกษตรกรมีรายได้ลื่นไหลในช่วงที่เขามีปัญหาเนาะ
สมาคมสื่อมวลชนเกษตรแห่งประเทศไทยถือเป็นอีกสื่อหนึ่งที่ทำงานใกล้ชิดกับเกษตรกรและยิ่งจับมือกับหน่วยงานราชการที่มีวิชาการอย่างมก.เกษตรด้วยแล้วช่วยสังคมคนกุ้งทั้งผู้เลี้ยงและผู้บริโภคได้อย่างมากมาย
พี่คำรณวันนี้มาทำข่าวเองเลยนะคะ
ชื่นใจนะครับผู้บริโภคมั่นใจในกุ้งไทยที่พี่น้องเลี้ยงกันใน เขตของจังหวัดภาคกลางรอบกรุงเทพมหานครของเราเนี่ยมากันอย่างอุ่นหนาฝาคั่งการมาของเขาครั้งนี้จะสามารถช่วยให้พี่น้องเกษตรกรที่กำลังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของกุ้งเนี่ยนะ เขาได้พอจะลืมตาอ้าปากได้ในช่วงที่มันเกิดปัญหาตรงนี้ครับ
พวกเราโอเคไหม
Yes yes yes
ทุกองค์กรทุกองค์การทั้งรัฐและราษฎร์ถ้าเห็นความทุกข์ของเกษตรกรหรือชาวบ้านแล้วร่วมกันเข้ามาแก้ไขเมืองไทยใสสว่างแน่นอนขอรับ
อะไรที่ดีๆเราจะทำเพื่อแผ่นดินนี้ใช่ไหมครับ
ข่าวดีๆกับพี่คำรณสรุปว่าช่วยชาวกุ้งที่มีเรื่องยุ่งเพราะพิษโควิดเวลานี้ให้หายเดือดร้อนได้ถือว่าได้บุญเด้อ <laughs> สิบอกให้มก.เกษตรบางเขนกทม.
เกียรตินักกลลวงต้องพีชิตแบบโควิดง่าย